รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉันไม่เคย
กำลังคนเพียงเล็กๆน้อยๆเจ้าหน้าที่ในป่า เจ้าหน้าที่ที่ดูแลผืนป่า ก็คือส่วนหนึ่งที่ขับเคลื่อนตลอดทั้งปีและตลอดตลอดไป
หลายหลายสิ่งหลายหลายอย่างเรื่องราวผ่านฉันไปเหมือนทุกที ก่อนนี้ไม่มีความหมายเพิ่งจะรู้ว่าวันนี้ฉันทำให้มันเกิดขึ้นได้ด้วยสองมือ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ด้วยกำลัง
วันนี้รายการตามพ่อที่พอเพียง พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่ค่ะ อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี เราตามโครงการดีๆ มาทำงานเพื่อสังคม นั่นก็คือโครงการกระทิงแดงสปิริต การสร้างอาหารให้สัตว์ป่า สู่ความสมดุลที่ยั่งยืน อ๋อ เป็นการให้อาหารลิง อาหารนก ให้อาหารสัตว์ป่า งานสบายๆ พัดทำได้อยู่แล้วค่ะ ลิงอยู่ไหน นกอยู่ไหนเนาะ
เพื่อคนอื่นและคนอื่นไม่ใช่แค่ความฝันของฉันเอง
แหม่มั่วจริงๆเลยครับพิธีกรของเราเนี่ย โครงการกระทิงแดงสปิริตได้จัดกิจกรรมสร้างอาหารให้สัตว์ป่าสู่ความสมดุลที่ยั่งยืน เพราะเห็นความสำคัญของการส่งเสริมให้คน ป่าและสัตว์ป่าได้พึ่งพาอาศัยเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกัน อยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืน น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร ช่วงหน้ากลับมาชมกันครับ
ด้วยความฝันในหัวใจ สิ่งที่ทำด้วยหัวใจ อาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่ แต่เชื่อไหมว่ามีความหมายมากมายสิ่งที่ทำด้วยความรัก
มีกระทิง
มีกระทิง
แสดงว่ากระทิงต้องเดินมาถึงตรงนี้เลยเหรอคะ
มาสิครับที่ป่าของเขานะ
ไม่ว่ามันจะเล็กน้อยสักเท่าไรแต่ฉันก็สุขใจที่ได้ทำ
ช้างเป็นสัตว์ป่าที่พระเจ้าอยู่หัวทรงรักทรงห่วงใย โดยเฉพาะช้างกุยบุรีและแก่งกระจาน ทรงช่วยหาที่อยู่ที่กินให้ช้างจะได้ไม่รบกวนคน ขอให้ความร่วมมือดำเนินเรื่องการปลูกพืชอาหารให้ช้าง การปลูกต้นไม้ให้เป็นป่า มีที่อยู่ที่กินของช้างที่แก่งกระจาน เช่นเดียวกับที่กุยบุรี พระราชดำรัสสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ จากแนวพระราชดำริข้างต้น แสดงให้เห็นว่าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงห่วงใยทรัพยากรธรรมชาติ ป่าไม้ และสัตว์ป่าเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะพื้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ซึ่งมีพื้นที่เกือบ2 ล้านไร่ เป็นอุทยานพื้นใหญ่ที่สุดของประเทศไทย
ค่ะคุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงโครงการที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ในส่วนของกระทิงแดงสปิริตไม่ได้มีแค่โครงการนี้โครงการเดียวค่ะ อีกหนึ่งโครงการที่เป็นโครงการถือว่า โครงการ ต้นตำรับเลยก็ว่าได้นะคะ นั่นก็คือโครงการ
จริงๆเขาเรียกโครงการน้ำพระทัยจากในหลวงนะครับ เป็นโครงการที่น้อมนำแนวคิดของพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
ให้มาทำเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็คือโครงการอีสานเขียว สร้างพื้นป่าของ ทางภาคตะวันออกให้มีสีเขียว สร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในอีสาน ได้มีรายได้ที่ดี มีคุณภาพชีวิตที่ดีตอนนี้สิ่งแวดล้อมที่วันนี้หลังจากที่เมื่อ ผ่านมา
ค่ะ
เราไปทำเรื่องของข้าวอินทรีย์ให้กับ ชาวสุรินทร์
ค่ะใช่ค่ะ
ณครั้งนี้อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนี้เราทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไม่ยิ่งหย่อนไปฝ่าเดิมก็คือการปลูกพืชอาหารให้กับสัตว์ป่า ฉะนั้น วันนี้
ค่ะ
น้องพัดจะได้ลงมือปลูกอาหารให้กับสัตว์ป่า
ค่ะ แต่ว่าเราต้องอะไรยังไงคะ
วันนี้คราวที่แล้วไปลงนามาแล้ว
ค่ะ
ดำนามาแล้ว
ดำนามาเรียบร้อยแล้ว
คราวนี้จะมาอยู่ๆเป็นคนดูอย่างเงาเฉยๆเนี่ยพี่ว่ามันเสียชาติเกิดนะพัดนะ
ไอ้ยา
เราไปลงมือลงแรงกันเลยครับไปปลูกพืชอาหารให้กับสัตว์ป่าเพื่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยกันดีครับไปครับท่านผู้ชม
งั้น ไปเลยค่ะ และอย่างนี้คือให้หนูยืนเป็นกำลังใจอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้จ้ะหนูต้องปลูกจ้ะ
ว้าย
นะ
อันนี้คือ
เอานี่หลุมนี่พัดนี่เขาขุดให้แล้วนะเจ้าหน้าที่เขาอุตส่าห์ขุดให้เรา
โอ้โห มีหน้าที่ปักวางอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
มีหน้า แล้วรู้ไหมเนี่ย
อันนี้คือยังไงคะกบไปเลย
หญ้าครับ กบนะครับ
อันนี้คือต้นอะไรนะคะพี่เก๋
กบ เขาเรียกหญ้าไข่เหาจ้ะ
หญ้าไข่เหาแล้วยังไงคะแล้วมัน
หญ้าไข่เหา นะครับ มันเป็นพืชของอาหารของสัตว์ป่าจะไม่ว่าจะเป็นช้างก็ดีกระทิงก็ดีเขาเรียกสัตว์กรีบอะ
อืม ค่ะ มีกระทิง
มีกระทิง
แสดงว่ากระทิงต้องเดินมาถึงตรงนี้เลยเหรอคะ
มาสิครับที่ป่าของเขานะ
โห
นี่ป่าของเขานะนี่ไม่ใช่บ้านของคนนะ มีกระทิงอยู่นะ
ถึงขนาดมีกระทิงแสดงว่าต้องสมบูรณ์มากเลยนะคะเนี่ย
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้พัชก็อยู่กับผู้ใหญ่ใจดีอีกหนึ่งท่านที่มีบทบาทสำคัญกับโครงการนี้ค่ะพี่ชัยวัฒน์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอยากจะให้พี่พูดถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่าแก่งกระจานแห่งนี้หน่อยค่ะ
ครับอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเนี่ยมันมีชนิดป่าอยู่5ประเภท
ค่ะ ค่ะ
ป่าดิบชื้นป่าดิบเขาป่าดิบแล้งป่าเบญจพรรณแล้วก็ป่าเต็งรัง ความสมบูรณ์และความหลากหลายเนี่ยมันทำให้สัตว์ป่ามีจำนวนชนิดมากแล้วก็พันธุ์พืชเนี่ยก็มีหลายชนิด
อืม
หลายสปีชีส์ด้วยกันเพราะฉะนั้นความอุดมสมบูรณ์และความหลากหลายเนี่ยเราถือว่าผืนป่าแก่งกระจานเกือบ2
ค่ะ
ล้านไร่เนี่ยมันมีความสมบูรณ์ทุกๆชนิดไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่าไม่ว่าจะเป็นพันธุ์พืชนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่เกคะแล้วอย่างโครงการของกระทางกระทิงแดงมาร่วมกับทางอุทยานแห่งชาติได้อย่างไรคะ
ครับจริงๆแล้วแนวคิดของกระทิงแดงที่บอกแล้วว่าเราทำเรื่องของสิ่งแวดล้อมตอนนี้ใครล่ะที่เป็นคนที่เชี่ยวชาญและมีความรู้ความสามารถในด้านของสิ่งแวดล้อมแล้วก็ธรรมชาติของแก่งกระจานเราก็มาพบกับ
ค่ะ
คุณชัยวัฒน์เนี่ยครับ
อืมค่ะแล้วในส่วนของโครงการ แก้ไขปัญหาช้างป่าล่ะคะทางอุทยานมีการ แก้ไขจัดการอย่างไรคะ
คือจากประสบการณ์ที่อยู่แก่งกระจานเนี่ยมันมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องภัยคุกคามไม่ว่าจะเป็นการล่าสัตว์ป่าอยู่ในพื้นที่ไม่ว่าจะล่าเพื่อเกมล่าเพื่อการค้าหรือว่าล่าเพื่อสนุกต่างๆเนี่ยมันจะมีส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยสัตว์ป่าที่เราอพยพไปนอกพื้นที่เนี่ยปัญหาเกิดจาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แหล่งอาหารของในพื้นที่เนี่ยไม่มี แต่ปัญหาชุมชนเนี่ยเกิดการทะเลาะมีความขัดแย้งทำให้ชุมชนเนี่ย
อืม
เริ่ม มีความไม่ลงรอยกับเจ้าหน้าที่
ค่ะ
เนื่องจากสัตว์ป่าไปกินพืชผลทางการเกษตรของเขา
อืมค่ะ
ก็มีการโดนรถไฟฟ้าบ้าง ถูกดักยิงบ้าง ปัญหาตรงนี้มันเกิดจากความ อาจจะบอกว่าสัตว์ป่าเราไปลุกรานของเขาก็ได้ หรือว่าการเห็นแก่ตัวของชุมชนก็ได้ที่ไปบุกรุกพื้นที่ป่า
ค่ะ ค่ะ
แต่ปัญหาหลักๆกับหน่วยงานของรัฐจริงๆเนี่ย เราไม่เคยเดินตามรอยพ่อ
อืม
เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จนางเจ้าเนี่ย
ค่ะ
มีพระราชดำรัสพระราชสวนีไว้ให้พวกเราแล้วว่า
ค่ะ
ถ้าเจ้าที่อดทนทำงานตามความเป็นจริง หมายความว่าพื้นที่ป่าแก่งกระจานเนี่ยมันเป็นพื้นที่ใหญ่
ค่ะ
แล้วก็แหล่งอาหารของมันเนี่ยน่าจะสมบูรณ์
ค่ะ
แต่ปัญหาของเราเนี่ยเปิดป่าสัมปทานไป
อืม
ปัญหาป่าสัมปทานเนี่ยมันทำให้พืชแหล่งอาหารต่างๆเนี่ยมันหมดไป
ค่ะ
แล้วก็มีไม้พวกวัชพืชต่างๆ ที่มันลุกลามเร็วกว่า อาหารของสัตว์ป่าเนี่ย
ค่ะ
มันก็เข้ามาแทนที่ เพราะฉะนั้นสัตว์ป่าที่มันอยู่มันก็อพยพไป
อืม
ไม่มีน้ำไม่มีอาหาร ไม่มีพืช ไม่มีหญ้า ไม่มีไผ่
ค่ะ
ไม่มีโป่งที่ถูกปกคลุมโดยพืชที่ลุกลามเร็วเนี่ยสัตว์ป่าก็อพยพไปกินพืชผลทางการเกษตรของชุมชน
ค่ะ อืมค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูพื้นที่ที่ทำบ้างแล้วยังไงดีคะ
เดี๋ยวเราจะดูมุมบน
มุมบน
ไปโดยเฮลิคอปเตอร์
อ่า
เฮ้ยพัดไม่ต้องกลัวพี่
พี่เกดขึ้นบ่อยใช่ไหมคะ
ครั้งแรกเหมือนกัน
ว้าย งั้นเดี๋ยวเราต้องลองค่ะครั้งนี้ลองดูค่ะ
ตามกันเลยครับ
ไปค่ะ ยังไงอะคะ
รายการตามพ่อที่พอเพียงโชคดีมากๆเลยละครับที่ได้มีโอกาสบินสำรวจพื้นที่ป่าห้วยคมกริชพื้นป่าที่มีความสมบูรณ์ทำให้เราเข้าใจว่าป่าบางส่วนถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์และไม้ไร้ค่าสัตว์ป่าจึงต้องออกนอกพื้นที่ไปหากินในพื้นที่ของชาวบ้านเนื่องด้วยอาหารและน้ำในป่าไม่เพียงพอซึ่งส่งผลกระทบต่อพื้นที่ทำกินของชาวบ้านจึงต้องร่วมมือกันสร้างอาหารให้สัตว์ป่าเพื่อลดผลกระทบที่เกิดขึ้นครับ รายการตามพ่อที่พอเพียงขอขอบคุณโครงการกระทิงแดงสปิริตและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่อำนวยความสะดวกในการถ่ายทำครั้งนี้ด้วยครับ
ค่ะพี่เกคะ
ครับ
จากที่เราไปเก็บภาพมุมสูงกันมาเรียบร้อยแล้วตื่นเต้นเหมือนกัน ลงมาน้องๆก็ยังแรงไม่หมดเลยตอนนี้เขากำลังทำอะไรกันอยู่คะ
ครับตอนนี้เราแบ่งอาสาเป็น4กลุ่มครับกำลังทำฝายครับฝายก็คือน้อมนำจากโครงการของพระเจ้าอยู่หัวครับในเรื่องของการดูแลรักษาป่าเพื่อเป็นแหล่งกักเก็บน้ำเพื่อให้
ค่ะ
คืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับธรรมชาติและสัตว์ป่า
ค่ะแล้วจำนวนฝายที่เราทำนี่เราทำทั้งหมดกี่ฝายคะ
ครับวันนี้เราแบ่งอาสาเป็น4กลุ่มนะครับแล้วก็ทำด้วยกัน4ฝายนะครับสังเกตดูจากการทำฝายของเราจะเป็นการที่ทำแบบ
ค่ะ ค่ะ
พึ่งพาธรรมชาติ
ค่ะ
ใช้วัสดุและอุปกรณ์ที่มีอยู่ในพื้นที่อยู่ในป่านะครับ
อ
เพื่อืคืนความอุดมสมบูรณ์แล้วก็
ม
ไม่ให้มีสิ่งที่แปลกปลอม เข้ามาทำให้ธรรมชาติในอนาคตเสียไป ครับอย่างนี้เราไปตามดูครับว่าเขาทำกันยังไงฝายที่นี่จะมีความแตกต่างจากฝายที่หน่วยงานอื่น ๆ หรือพื้นที่อื่นๆเป็นอย่างไร ต้องไปดูกันครับ แล้วก็ไปลงมือทำกับเราครับเชิญครับ
ไปลงมือกันค่ะ ไปเลยค่ะ
ค่ะถ้าสมมุติจะถามว่าทำไมถึงสนใจโครงการนี้ใช่ไหมคะก็เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราต่างอยู่ร่วมกับธรรมชาติเราต่างใช้ธรรมชาติในทุกๆอย่างไม่ว่าจะกินจะใช้ชีวิตยังไงเนี่ยเราก็ต้องใช้อยู่กับธรรมชาติแต่ว่าเราไม่เคยให้อะไรคืนกับธรรมชาติเลยแล้วโครงการนี้เนี่ยก็เป็นโครงการที่ดีเพราะว่าจะช่วยสร้างความสมดุลให้กับธรรมชาติให้กับผืนป่าก็เลยสนใจที่จะมาเข้าร่วมโครงการนี้ค่ะเพราะว่าก็อยากจะช่วย ให้อะไรกับธรรมชาติคืนบ้างค่ะเพื่อให้ลูกหลานของเราด้วย
สวัสดีครับ ก็วันนี้มาค่ายในครั้งนี้นะครับ มีหลายๆอย่างให้เรามาทำนะครับ อาจจะเป็นสิ่งเล็กๆ จุดเล็ก ๆ ที่เราได้มาร่วม แต่สิ่งเล็ก ๆ เหล่านี้ได้ช่วยอีกหลายชีวิตนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งจำเป็น
ครับผมที่เข้ามาร่วมกิจกรรมนี้นะครับก็มาเพราะเหตุผลที่ว่า อยากใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ บางทีก็เบื่อชีวิตเดิมๆนะครับที่เอาแต่อยู่กับที่หรือว่าอ่านหนังสือหรือทำอะไรที่มันซ้ำๆเดิมๆนะครับอยากลองสร้างประโยชน์อะไรให้กับคนอื่นดูบ้าง แทนที่จะสร้างให้กับแต่ตัวเองนะครับแล้วก็ พอหลังจากการได้มาร่วมกิจกรรมนี้แล้วนะครับก็รู้สึกว่า ได้อะไรมากกว่า ที่คิดไว้ครับผมคาดตอนแรกก็คาดว่าจะ ได้แค่เราได้ช่วยคนอื่นเราได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับแต่เราได้รู้ถึงวิธีการทำอะไรต่างๆเช่นมาถึงในพื้นที่ป่าจริงนะครับได้รู้ว่าระบบนิเวศอะไรเป็นยังไงนะครับได้ความรู้มากขึ้นด้วยครับก็ขอเชิญชวนนะครับเยาวชนหรือก็ประชาชนทั่วไปนะครับที่สนใจในงานอาสานะครับเป็น บอกว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกกว่าที่คิดนะครับอาจจะมีเหนื่อยบ้างแต่ก็คุ้มค่าครับผม มันสนุกกว่าการนั่งอยู่ที่หน้าคอมแล้วก็เล่นแชทเล่นไลน์ในโทรศัพท์อะไรเยอะแยะเลยครับผมลองดูครับ
จริงๆแล้วโป่งเกลือเนี่ยมันก็มีของมันเองตามธรรมชาติแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
เราเป็นมนุษย์อ่ะเราสามารถที่จะคิดค้นและทำอะไรเสริมให้มันเร็วขึ้น
ค่ะ
สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เราสามารถหยิบยื่นอะไรให้กับสัตว์ป่าได้เราก็ควรจะทำ
เพื่อคนอื่นและคนอื่นไม่ใช่แค่ความฝันของฉันเอง แต่ฉันได้ทำอะไรเพื่อใคร เมื่อเราให้เรา
เมื่อวานนี้เหล่าอาสาที่น่ารักของกิจกรรมสร้างอาหารให้สัตว์ป่า สู่ความสมดุลที่ยั่งยืน ได้ทำกิจกรรมปลูกหญ้าไข่เหา การทำฝายชะลอน้ำยังไม่จบแค่นี้นะครับ เช้าวันนี้เราจะไปสำรวจเส้นทางธรรมชาติ ร่องรอยของสัตว์ชนิดต่างๆ และให้อาหารเสริมแก่สัตว์ป่า นั่นก็คือการทำโป่งนั่นเองครับ
สิ่งที่ทำด้วยหัวใจ
โอ้วันที่สองอากาศสดชื่นมากเลยค่ะพี่เก๊ค่ะแล้วในวันนี้ค่ะทางโครงการได้มีกิจกรรมอะไรให้น้องๆอาสาสมัครทำบ้างคะ
ครับเดี๋ยววันนี้เราจะทำโป่งครับ
โป่ง โป่งโป่งเหมือนโป่งลางสะออนอะไรอย่างนี้ไหมคะดึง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 ้
เฮ ยหยุดหยุดไม่ใช่ไม่ใช่พัด
ขา อ้าว
โป่งเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เพิ่มแร่ธาตุให้กับสัตว์
อืมเหมือนเป็นอาหารเสริมให้กับสัตว์อีกทางหนึ่งซึ่งในเมื่อวานเนี่ยเราได้ไปทำแหล่งอาหารวันนี้เราอาหารหลักวันนี้เรามาทำอาหารเสริมให้อีก
ใช่ใช่เออ ใช่ ใช
โอ้โหครบเซตเลยนี่ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดูแลสัตว์ป่าวันนี้เต็มที่เลยแล้วเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรกันต่อก่อนคะพี่เก๊
่ ก่อนที่จะทำเราจะไปดูครับว่าร่องรอยของสัตว์ที่เข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่ป่าแก่งกระจานมีสัตว์ชนิดใดบ้าง
ค่ะ โอ้งั้นเดี๋ยวตามไปดูรอยเท้ากันต่อเลยค่ะไปเลยค่ะ
ครับเชิญครับ
มากมายสิ่งที่ทำด้วยความรักและไม่หวังว่ามันจะคืนกลับมาสักแค่ไหน ไม่ว่ามันจะเล็กน้อยสักเท่าไรแต่ฉันก็สุขใจที่ได้ทำ
อ่ะพัดเราเดินไปเรื่อยๆอ่ะอ้าวสวัสดีครับกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ทำอะไรกันอยู่คะ
ทำอะไรอยู่เอ่ยเอ๊ะนี่มันดินเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ครับ
กำลังดูอะไรกันอยู่ดูดินเหรอครับ
ดูร่องรอยพี่ใหญ่ครับ
อ๋อพี่ใหญ่
พี่ใหญ่คือ
ช้างครับ
โอ
ทำไมต้องเรียกเขาพี่ให้ญ่ล่ะครับ
เจ้าหน้าที่ทุกคนที่ อนุรักษ์เขาเนี่ยเขาจะเรียกพี่ใหญ่
อืม
คำว่าพี่ใหญ่เนี่ยคือให้เกียรติเขา
จริงๆแล้วโป่งเกลือเนี่ยมันก็มีของมันเองตามธรรมชาติแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
เราเป็นมนุษย์อ่ะเราสามารถที่จะคิดค้นและทำอะไรเสริมให้มันเร็วขึ้น
ค่ะ
สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เราสามารถหยิบยื่นอะไรให้กับสัตว์ป่าได้เราก็ควรจะทำ อย่าเอาเวลาที่ใช้อยู่ไปใช้อะไรที่มัน ไม่ได้สาระอ่ะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่โครงการกระทิงแดงสปิริตอยากให้ทุกคนนะครับ
อืม
ได้เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่
อือหือ
ในการดูแลพิทักษ์ผืนป่าแล้วก็สร้างแหล่งอาหารให้กับสัตว์ป่า
ค่ะ
สังเกตดูจากการปลูกพืชอาหารช้างเมื่อวานเรื่องหญ้าไข่เหาก็ดี
ค่ะ
เรื่องการทำฝายก็ดีจนมาวันนี้เราทำโป่งเกลือ
ค่ะ
ทุกอย่างมันล้วนแต่เป็นการที่ทำให้มีสัตว์ป่าได้มากขึ้น ตลอดจนมันเป็นการเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับป่าไม้เพราะว่าสัตว์นี่แหละครับจะเป็นตัวที่นำพาซึ่งเมล็ดพันธุ์ต่างๆผ่านขบวนการย่อยของ
ของตัวเขาเอง
สัตว์แล้วก็ทำให้พืชผลทางป่าแล้วก็ป่าไม้ก็มีความอุดมสมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้น
อืม
เอาละครับวันนี้หลังจากที่เราเสร็จภารกิจในเรื่องของการทำโป่งเกลือแล้วก็เดินสำรวจธรรมชาติอยากจะฟังความรู้สึกจากน้องครับว่า กิจกรรมของเมื่อวานที่ปลูกพืช ปลูกหญ้าไก่เหากับการทำฝายเนี่ย แล้ววันนี้ความรู้สึกที่น้องเข้ามาร่วมกิจกรรมกับกระทิงแดงสปิริต ในความรู้สึกของเราเป็นอย่างไรบอกกับท่านผู้ชมให้รับทราบ ครับ
ครับก็สำหรับตัวผมเองก็ผมก็มีความรู้สึกว่า เราได้มาเรียนรู้ วิธีการใช้ชีวิตในธรรมชาติทั้งของสัตว์ป่าต่างๆ เราได้มาเห็นว่าสัตว์ป่านะตอนเนี้ยถ้าเราไม่ช่วยเหลือกันเนี่ยครับ สัตว์ป่าอาจจะมีการออกไปบุกรุกพื้นที่ของชาวบ้านเพื่อกินพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้าน เราจำเป็นจะต้องช่วยกันจัดโซนไม่ว่าจะเป็นแหล่งอาหารแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ เพื่อให้สัตว์มารวมกันแล้วก็ใช้ชีวิตกันณจุดนั้น เพื่อเป็นการปกป้องทั้งตัวสัตว์เอง แล้วก็พืชผลทางการเกษตรของชาวบ้าน
ทางน้องอิงมั่งว่าจากที่เราได้ เรียนรู้แล้วก็ลองใช้ชีวิตลอง ลงมือทำแล้วเนี่ยเราได้อะไรจากกิจกรรมตรงนี้บ้างคะ
มีความรู้สึกว่าก็ได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกดีที่ได้ลงแรงแล้วรู้ว่าจะมีสัตว์มากมายหลายชนิดนะคะที่ได้รับประโยชน์จากสิ่งที่เราทำอะค่ะ
ค่ะ อืมเพราะโดยปกติเนี่ยถามก่อนว่าเคยได้มาจับจอบจับเสียมหรือว่าขุดดินอะไรอย่างนี้มั้งหรือเปล่าคะ
ไม่ขนาดนี้ค่ะ
อืม
แล้วเมื่อกี้พี่เก๋เห็นความน่ารักของอาสานะอาสาก็คิดว่าจะต้องคลุกเคล้าดินให้มันผสมผสานกันจริงๆแล้วเราแค่เพียงเพิ่มเกลือเพิ่มแร่ธาตุแล้วก็เปลือกหอยให้เขาเท่านั้นนะครับเดี๋ยวคืนนี้ธรรมชาติครับฝนต้องตกลงมาอย่างแน่นอนเขาก็จะคลุกเคล้าอาหารการกินแล้วก็ทำให้ดินตรงนี้อุดมสมบูรณ์ฉะนั้นการเป็นมนุษย์อย่างเรานะครับแล้วก็ทุกๆท่านบอกได้เลยครับเราไม่ทำลายป่าเราไม่คิดที่ทำลายหรือเราไม่ได้ปลูกแต่ว่าเราต้องเข้าใจว่าจะทำยังไงให้การจัดการทรัพยากรธรรมชาติคนสัตว์และ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ธรรมชาติและสัตว์ป่าเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขฉะนั้นสิ่งต่างๆมันไม่ได้ยากครับเพียงแต่เราทำความเข้าใจกับมันนะครับเราก็จะสามารถอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนี่คือโครงการ ปลูกพืชให้สัตว์ป่านะครับสร้างแหล่งอาหารให้กับพื้นป่าแก่งกระจานพื้นป่าที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยจะได้อยู่กับเราคนไทยต่อไปนะครับ
กิจกรรมสร้างอาหารให้สัตว์ป่า สู่ความสมดุลที่ยั่งยืนทำให้เราอาสา เข้าใจการแก้ปัญหาระหว่างการอยู่ร่วมกันอย่างเกื้อกูล ตระหนักถึงปัญหาระหว่างคนกับสัตว์ เข้าใจถึงการจัดการพื้นที่ที่เหมาะสมและยั่งยืน และสนับสนุนให้เจ้าหน้าที่มีกำลังใจในการปกป้อง รักษาดูแลทรัพยากรธรรมชาติ ให้ยั่งยืนตลอดไปครับ
รายการตามพ่อที่พอเพียงต้องขอขอบคุณโครงการกระทิงแดงสปิริตพี่เก๋และพี่ชัยวัฒน์ค่ะที่ให้เราได้มาร่วมกิจกรรมดีๆในครั้งนี้คุณผู้ชมคะสังคมจะดีได้ขอแค่เรารู้จักที่จะแบ่งปันและเสียสละเหมือนน้องๆอาสากลุ่มนี้ไงคะเขาเลือกที่จะให้พร้อมรอยยิ้มแล้วกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้
อ้าว หล่อลื่น ไปต่อเป็นไรไม่ได้ดีครับดีครับ ทางซ้ายหน่อยครับ เงยหน้านิดนึงครับ ทำแบบขุนขลังเลยครับ